ปัญหาของข้าวนะครับ ช่วงระยะแตกกอ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า วันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามมาดูครับคลิปนี้เลย เดี๋ยวเฮียจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับโรคแมลงมีอะไรบ้าง ปัญหาส่วนใหญ่นะครับ ช่วงข้าวแตกกอนะครับ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า วันเราจะเจอปัญหาอะไรบ้าง เอาเรื่องโรคแมลงก่อนนะ ที่เฮียเจอนะครับ หนอนกอตัวฉกาจเลยนะครับ แมงกระเบื้องนะครับ แมงบัว เพี้ยไฟ สี่ตัวนี้เลยเป็นตัวหลักนะครับ แต่สามารถเคลียร์จบได้ภายใน หนึ่ง ชุดนะครับ แค่ สอง ขวด จัดการหนอนกอ เพี้ยไฟ แมงกระเบื้อง แมงบัวนะครับ จัดการด้วยคู่นี้เลยนะครับฟอร์เดนซ่าดูโอหนึ่งแล้วก็เอฟเฟเรียหนึ่งร้อยซีซีนะครับ ต่อพื้นที่ ห้า ไร่ เคลียร์ทั้งหมด จบ ทั้งหมดทั้ง สี่ ตัว หนอนกอ เพี้ยไฟ แมงกระเบื้อง แมงบัว เคลียร์จบด้วยฟอร์เดนซ่าดูโอแล้วก็เอฟเฟเรียนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้เฮียด้วยนะครับ ขอบคุณครับ